ยบร้อยฮะ และแชมเปี้ยนได้กับทีม We Crystal โอ้โหเฉียบขาดครับในเกมนี้รอดูเซตจังหวะเข้า fight ดีๆนะฮะแต่ฝั่งของสกู เรนิวเจเนเรชั่นครับถ้าพลาดนี่มีปัญหาเลยครับโอ้ยเดี๋ยวบอลเลิกเข้ามาครับสามหนึ่งครับฉี่เข้าไปได้มาเรียบร้อยเลยครับในบ้านเลยตรงนี้ฮะ เฉียบขาดจริงๆครับจากฉี่แต่ว่าเสียสกอร์ตัวเองไปเหมือนกันครับฮาร่าเข้าไปอยู่เลยครับ เอาละครับพาแวนนะครับเมจิกไอส่องเปิดพื้นที่มาครับทีมี่ครับตามไปที่ดัสเลเยอร์ครับได้ไปก่อนครับสูเดนิวเจเนเรชั่นครับบุกเข้ามาด้านในครับแต่ว่าบอสมาชิลี่ฟรีครับชิลี่ฟรีอยู่ด้านในอยู่ในบ่อครับทีมี่บีบิงาโบครับอินดอนตอนนี้เก็บเซเดียไปครับแล้วบุกยาวๆดับเบิลคิวจากทีรี่ครับแล้วเรียบร้อยไปเดสบอย มาแต่ว่ายังมีฝั่งของพิเซเยอร์มาครับเบรกเอาไว้นะแต่ว่าด้านบนโล่งมากๆครับ เอาละครับต้องกดดันพื้นที่มาต้องอาศัยจังหวะนี้ครับ We Crystal ครับกับออสเตรเยอร์ครับเข้ามาปีโซนอยู่ครับประวัติชาร์จเรียบร้อยแล้วก็สเลเยอร์มาครับวีคริสตัลต้องดูจังหวะจะบุกต่อครับช็อตนี้จะมีพลิกไหมประวัติชาร์จมาหลอดเข้ามามาหลอดตายเรียบร้อยครับเดี๋ยวอาญาตายครับ เอาละครับเข้ามาโจโยให้เรียบร้อยครับและก๊อตมาทางขวามือครับ เหลือทางฝั่งของได้นะผู้เล่นมันไม่เท่ากันนะครับ คอนซิลเมนต์ครับรวบทีมี่เข้ามาแล้วกอสเลเยอร์ครับจังหวะ challenge แล้วเนี่ย steal ครับวีคริสตัลครับ ไฟต่อเนื่องนะครับไปตู้ด้านในอยู่ครับอีกกี้ถอยมาครับทีมี่ยืนค้ำอยู่ดีน่าเข้ามาตบครับสลิมหลับไปแล้วครับ โดน steal ครับรวบอยู่พยายามยื้อเวลาให้เพื่อนกลับบ้านนะครับกลับไม่กลับมาเอกเตอร์เข้ามาถึงทีมี่แต่มันคุ้มไหมอะไปเอาจังหวะของทีมี่ด้านบนเรียบร้อยครับ เทนไปครับไม่มีตัว ครับแล้วครับช็อกเข้ามาครับบอลไฮฟิกเกอร์หลบครับหรือตอมใจมาจากทางด้านหลังครับอาญากำลังจะตายครับและด้านหลังบอลไฮยังฟรีอยู่ครับ อาอีไปถึงตัวครับและเรียบร้อยเก็บ ฉีมาได้ครับพยายามหนีอยู่ครับแต่ว่าด้านหลังยังไงพอมมี่ครับกีราครับถึงตาอีเก็บมาได้เรียบร้อยครับเหลืออีกนิสครับ เหลือกันสามคนครับสำหรับราชบริการนุเคราะห์นะครับมี มีไฟครับ อืมแบรน ชินเอาตบมาครับ สกัดมาด้วยครับและหยาดครับบอลที่คัตเชอร์มาครับ เตะเอ้า สาเกตกาวข้างบนครับโอ้คุณผู้ชมใครจะไปกันทันครับ แวนการ์ดไม่ต้องมีก๊อตแล้วก็อยู่กลับบ้านไปเฉยเลยครับดูดิ อะไรครับเนี่ย